บอกเป็นตัวเลยแขนๆเลยงวดนี้
บ่ได้ตียากบ่ครับ
สิให้สองหางเด้งเรียกงวดนี้
ครับ
สิให้สองหางมักแห้ง
แต่ว่างวดที่ผ่านมาได้ตรงๆของพระอาจารย์
แม่น
ได้ห้าหนึ่งเลยบ่ครับ
แม่นหาหนึ่ง
ครับ
เข้าหาหนึ่งนี่แหละเลขฝันก็หนึ่งสี่
อันนี้ก็บ่ได้ตี บอกเป็นโตเลย
เออ เลขฝันไปตัวเลย
ครับ
เพิ่นเพิ่นบอกว่า ตัวเก่าหั่นละสิบสี่
อ่ะผู้ใดเข้ามากับสาธุด้วยครับด้วยขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ผู้โชคดีล่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กรารนมัสการครับอาจารย์
เออเจริญพรเจริญสุข โอ้มากหน้าหลายตาเนาะมื้อนี้
ครับ
ช่องใดเนี่ยล่ะรายงานตัวเอาเด้อ
คนสุรินทร์ทีวีครับ
เจ๊ตังคนภูไทยค่ะ
วีนิวสุรินไทยแลนด์
โอ้กรัตครับ
มนทการพารวย
บุญธรรมนำโชค
อืม
บ่าวอีสานทิดแก่น
อืมขาดบ่ได้บ่เอาอีสานที่เตียน
ครับ
ลุง
คันแม่นหัวหน้าก็แม่นหัวหน้าผีล่ะติ
ผมกับลุงเจริญ
ลุงไก่ชาแนล
สุรินทร์
คนเมืองตากครับ
ครบยัง
หาหนึ่งเป็นเหตุบ่ครับอาจารย์
สี่
เออมันเข้าหาหนึ่งล่ะ
หาหนึ่งเป็นเหตุ
ถึงย้ายวัดได้บ่
ย้ายวัดเลย หาหนึ่งเป็นเหตุ
อยู่ไม่ได้ต้องย้ายวัด
อืม
หาหนึ่งเป็นเหตุ
หาหนึ่งเป็นเหตุ
วิ่งกับเขาทั้งบนทั้งล่าง
วิ่งแบบทั้งศูนย์ทั้งหนึ่ง
วิ่งศูนย์ก็หนึ่งเนาะมันก็เข้าเหมือนตัวศูนย์บนล่างหนึ่งอันหนึ่งล่ะเขาก็เลยว่าเต็มลำเสถียรเลย
เต็มแล้ว
สายวิ่งเพิ่นได้เงินอยู่ดอกงวดวังหัน
ครับ
ได้พอได้ใส่แต่ว่างวดนี้ก็งวดนี้แห้งมั่นใจหลายได้มนตการมาอืม คุณครูมา
คุณครูมาหา
เออเรียกสิเข้าดีนะ
คุณครูเตรียมกระดาษมา
อืมเตรียมกระดาษเด้อมาเขียน
ให้คุณครูเขียนบ่
ครับ
ว่าเขามีครูครูครูคนใหม่เขียนงาม
เอาคุณชบาแก้วเหรอ
อันนี้พอได้ได้บ่นี่ว่ามันครู
ผอ
พอกำลังกำลังเขียนอยู่เดี๋ยว
อืม
ครับ
เขียน
เขียนชื่ออาจารย์ไว้ก่อน
สำหรับสูตรของอาจารย์ในในวันนี้ครับ ผมเห็นตรงกันจากกี่สูตรครับ
โอ้สิให้หน่อยๆหางหนึงเด้งวดนี้เพราะว่ามั่นใจหลาย
หน่อยนะอาจารย์ว่าสิ
บอก็สิให้วิ่งศูนย์คือเก่านะซื้อหยังก็ได้ให้ติดศูนย์ไว้งวดนี้ แล้วก็สิมีเลขฝันให้อีก หางหนึงแค่นั้นละ
ครับ
บ่หลายดอกเลข
สูตรเฮ็ดออกมาแล้วตรงกัน
ไว้ศูนย์คือเก่างวดนี้งวดว่าหันก็ให้ศูนย์ วิ่งศูนย์ก็มาศูนย์อันนี้มันก็สิศูนย์อีกเด้นี่
ของ พระอาจารย์มีหาสูตรพุ่นเด้
อืม
เฮ็ดตรงกันตัวใดเราก็สิเอาตัวนั้น
เอองวดว่างั้นงวดก่อนมันก็ตรงศูนย์กับหนึ่งหลายก็ให้วิ่งศูนย์กับหนึ่งก็เลขฝันก็มาได้หาหนึ่งเด้แม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะเออ งวดนี้ก็ฝันได้แล้ว
เราเขาฝันก่อนครับ
เนอะก็ฝันว่าเขามาบอกนี่ล่ะ <laughs> เขามาบอก
บอกเป็นโต้
บอกเป็นตู้เลยล่ะ
ได้ล่ะเป็นโต้มา
เออ
ฝันว่าเขาบอกเป็นโต้เลยบอกครับ
บอกเป็นโตเลยแขนแขนเลยงวดนี้
บ่ได้ตียากบ่ครับ
สิให้สองหางเด้งเรียกงวดนี้
ครับ เอาเลย
สิให้สองหางมักแห้ง
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะครับอาจารย์เนาะ
เอาไปบนรางน้ำนั่นล่ะ
บทรางน้ำละเลขสองหางนี่เนาะ
อืม
ครับ
มนตการมานี่สิให้เลขสองหางแค่นั้นนะเห็นว่างวด <laughs> มันเข้าอะนะ
คุณครูมาบอกครับ
คุณครูมาครูมนตการมาให้สองหางกับเขาเป๊ะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มาฮอดผอ
มาหดผอ
ให้ผอเขียนนะเถอะ
เอาพร้อมย่างบัดนี้
อ่ะพระอาจารย์นะครับ
วิ่ง
จับคู่มาเลยครับ
จับคู่ให้เด้อ
เอาวิ่งก่อน
บน
วิ่งศูนย์
ศูนย์
ส่วนมากเป็นบนบ่ครับอาจารย์
บน
อืม
เอาบนล่างหลุด เอา
ห้าโอ้ยเก้าเก้าห้าศูนย์
เก้า
เก้าห้าศูนย์
อืม
สามตัวเก้า
สามตัวนั่นแหละ
หางเดียวครับ
ก็หางเดียวกันยังว่าให้หางเดียวเท่านั้น เก้าห้าศูนย์แล้วก็สิมีเลขฝันอีกหางหนึ่ง
ครับ เพิ่งก็บอกสามโตกันบ่ครับอาจารย์
อันนี้บ่แม่นครับเลขคำนวณตัว
อ๋ออันนี้คำนวณ
ไอ้เลขฝันนี่หนึ่งสี่ตัวเดียวเลย
อืม
เพิ่นมาบอกนะคนเก่านะซื้อเอาตัวเก่านั่นล่ะว่าซั่นเด้
เลขฝัน
ฝันเด้อหนึ่งสี่
ครับเพิ่นมาบอกเป็นโตบ่ครับ
แม่นสิบสี่
ครับ
ตัวเดียวเลย
กลับบ่อาจารย์
โอ้คันบ่กลับก็เลี้ยวแตะทื่อแล้ว
<laughs> แล้วตัวเด้อ
นี่ล่ะเออตัดออกมาแล้วมันเดียหยังหั่นน่ะ
มันนอนฝันอยู่นี่บ่ครับอาจารย์
แม่น
มา
นี่มามาอยู่วัดนี่ล่ะฝันได้สิบสี่นี่
เนี่ยอาจารย์ย้ายมาอยู่นี่ได้จังมื้อแล้วครับ
ได้จักมือแล้วก็หลงเนาะก่อนเออวันพระ
ไป
วันพระเนี่ย
หลังจาก
วันศีล
ไม่ได้มานี่
แม่นมื้อวันพระ ก็ได้หลายมื้อเติบบ่ละ
ถ้ามาถือวันนี้ย้ายไปไหนครับ
บ่แม่นถือได้ก็บ่หนีอยู่หม้องนี้อยู่หม้องเก่า บ่ไปไสดอกบัดนี้
บ่ง่ายบ่ครับ
บ่บ่ย้ายแล้ว
ครับ
ผู้ใดที่มัก เอา
แค่นี้บ่ครับอาจารย์
มีซ้ำนี่ล่ะ
เก้าห้าศูนย์กับสิบสี่แค่นี้บ่
เออเก้าห้าศูนย์
นี่วงกลมแดงๆหนึ่งสี่
แดงๆเลย
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
นั่นละ
หนึ่งสี่น่ะเลขฝันเอาคักๆโลด
บนหางเดียว
พระอาจารย์สองโตพระอาจารย์มักตัวใดครับที่เป็นเด็กสูตรมาคำนวณนี่ครับ
ห้าศูนย์ตัวเดียวเลยห้าศูนย์ตัวเดียว
เดียวนะครับ
เอออัดหนักๆเลยตัวนี้
ศูนย์เข้มๆครับ
อัดหนักเลย
เราเน้นบนเด้อ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาได้ตรงๆของพระอาจารย์
แม่น
ได้ห้าหนึ่งเลยบอกครับ
แม่นหาหนึ่ง
ครับ
เข้าหาหนึ่ง นี่แหละเลขฝันก็หนึ่งสี่
อันนี้ก็บริตี บอกเป็นโตเลย
เออเลขฝันไปตัวเลย
ครับ
เพิ่นบอกว่า ตัวเก่าหั่นละสิบสี่
อ่ะผู้ใดก็มากับสาธุด้วยครับด้วยขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้กับผู้โชคดีล่ะ
แต่เห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
แมนคือแต่ละมาใหม่นี่
มาไหม
อืม
คุณครู่ก็มา
คุณครูกับมาพอกับมา
เต็มเซตเลย
สร้างศึกสุรินทร์กับมา
สร้างศึกสุรินทร์มากครับมื้อนี้เขาหัวกันอยู่มาหยอดสร้างศึกสุรินทร์เลย
แต่ว่าเลขพระเจ้าใหญ่บ้านเฮียนเฮามันออกสู่ปีเด้
ครับ
ปีนี้ปีที่แปดสิบเด้เด้อ
มาเดี๋ยวมาเตีย
เออแปดสิบนะ ปีที่แล้วมันเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดเก้า
อาตมามาสวดมนต์อยู่นะ
เต็มเลยเหรอ
บอกโยมเจ็ดสิบเก้าเด้อโยมว่าถือเบิดบ้านคุณตัวบ้านคุณ
ปีนี้
ปีนี้ปีที่แปดสิบเด้อนั่นมันก็เข้ากับเลขอาตมาอยู่มีศูนย์อยู่
มันบ่มีแปดเด้ออาจารย์
เอ้าบ่มีแปดก็ยังว่าแปดศูนย์เลข
เพิ่ม
พระเจ้าใหญ่
เออ
กันไว้เนาะครับเนาะ
เลขพระเจ้าใหญ่นะห้าผู้มักบอกว่าสิบอก อืม ปีที่แปดสิบมันออกทุกปี
ปีกายนี่ปีที่เจ็ดสิบเก้ามันก็
แม่นออกเจ็ดเก้าเมื่อ
ตรงๆเลยล่ะ
ปีก่อนพุ่นก็เจ็ดสิบแปดก็ออก
หาหนึ่งออกก็ได้ล่ะหาหนึ่ง
เจ็ดแปด
ถ้าเพิ่นจัดงานปุ๊บเนี่ยจะออกเลย
ลอตเตอรี่นี่บ่มีขายแล้วนี่ มาขายหาใบให้หลวงพ่อใหญ่หลวงบอกหลวงพ่อใหญ่ซื้อเอาโลดไป
แปดศูนย์
แปดศูนย์แล้วซื้อเจ็ดใบ <laughs> หลวงพ่อใหญ่นั่นเนาะเนี่ยหวยหวยชุดซื้อมาขายเจ็ดร้อยห้าสิบพุ่นอะห้าใบ <laughs> หลวงพ่อใหญ่เลยร้อยซื้อเอาบอกเราซื้อเลยแปดศูนย์เออฝากเลขพระเจ้าใหญ่วัดหงส์เด้อแปดออกทุกปี
โอ้เป็นเลขมงคลมาครับ
เลขมงคลอันนี้เลขแปดศูนย์นี่เลขวัดหงส์พระเจ้าใหญ่วัดบ้านศรีสะเลดวัดหงส์ของเขาเนี่ยอำเภอพุทธไทยสงฆ์
ครับปีการนี่เจ็ดเก่าครับ
เจ็ดเก้าปีนี้ปีที่แปดสิบ
ครับ
อย่าลืมเพิ่นอีออกให้สู้ปีนะอืม
อาจารย์บอกว่าหามลืมเด้อครับเด้อ
อย่าลืม
แปดศูนย์
เออแปดศูนย์เด้อ เอฟ ซี เอ้ยทางไกลทางไกล
เดี๋ยว
ถ้าเห็นคลิปนี้แล้ว
เดี๋ยวเพิ่นสิว่า เดี๋ยวเพิ่นสิว่าหลายตัวบ่แม่นเด้อเพราะว่าอันนี้ตัดออกมาแล้วไปเขียนกลับให้พร้อม
อืม
แต่ตัดเป็นวินสองตัวนะครับกันพลาด
แต่ว่าก็ให้แค่นั้นนะเก้าศูนย์กับหนึ่งสี่
วางนี่ก็ได้ครับ อาจารย์เดี๋ยว
ตั้งครับอาจารย์
เออครับ เดี๋ยว
เก้าห้าศูนย์กับหนึ่งสี่แต่ว่าเลขห้ามลืมก็คือแปดศูนย์
แปดศูนย์
เป็นเลขมงคล
เลขมงคลของ
หนึ่งปีมีครั้งเดียว
ปีละเทือ
วิ่งศูนย์บน
วิ่งศูนย์นี่คือว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวกินโลด
อืมบ้านนี่
สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลย
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอเลย
วิ่งศูนย์เด้สายวิ่งนี่
สายวิ่งสายแลน
สายวิ่งสายแล่นสายเมื่อย
วิ่งนี่
แลนทันทัน
บ่บ่พลาดเลขอาจารย์บ่เคยพลาดจักเที่ยได้ล่ะเลขวิ่งอ่ะ
อืมครับ
อืม ถามเบาที่แก่นตัว
ครับ
เลขอาจารย์กว้างวิ่งศูนย์กับเขาทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเนาะว่างั้นไหม
วิ่งบ่มีหลุดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
วิ่งไม่มีหลุดแต่ว่าไอหลุดไอ้เอียงวะเดี๋ยว
เก้าศูนย์
ประวัติมองน่ะ
แต่พระอาจารย์มั่นใจครับนะครับวันนี้เนาะครับ
มั่นใจห้าศูนย์นี่เหลียวหลาย
แปด
ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่
ครับ
กลับพร้อมเด้อตัวเดียวเข่งๆเลย
ครับ
แยกไปนะครับอาจารย์แยกมาผิด
เอาเอาอันหมุนหมุนทัวร์นะครับอาจารย์และมันหลายกล่อง
ครับ
จะว่าใส่
เดี๋ยวค่อยสรุปนะครับ
ครับแต่ว่า
จะสรุป
เอฟ ซี เพิ่นสิว่าทำไมให้
เด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ล่ะคือผู้โชคดี
อาจารย์ถือให้ ครับ
เนี่ยตัววงไว้ล่ะคือตัวเน้นวงสีแดงปากกาแดง
เก้าห้าศูนย์หนึ่งสี่แปดศูนย์
อืม
ห้าศูนย์นะคะเป็นวงสีแดง
เต็มลำกระเทียดแล้ว
ทั้งนี้อีกนะครับ
เต็มอาจารย์
หมุนซ่าๆครับ
บ่บ่แม่นเต็มสาขมิน
โอ้เต็มสาขมินระบาดนี่
เต็มสาขมินเลย
ครับ
กูสาขมินนี่ล่ะเต็มกูสาขมินแล้วเศร้าเต็มลำกระเทียดแล้ว
ครับ
หนีมาไกลแล้ว
เห็นอาจารย์ว่าที่ทำพิธีกับเอิ้นอยู่กูอีกบ่ครับ
เออวันที่สิบสองมาเอาเด้อ
วันที่สิบสอง
เออวันที่สิบสองเลย
อาจารย์เฮ็ดยามใดครับยามมื้อคืน
ยามกลางเว้นนี่แหละเอากลางเว้นเลย
เอากลางเว้นเลย
อืม
สิบสอง
งวดนั้นเอา
โอ้
เอากลางเว้นก็ออกเกตหนึ่งตรงๆนี่ล่ะ
มามาทันบ่เนาะบัดนี้ถ้ามาบ่ทันก็ค่อยมาเอาตัวเลขที่หลังเนาะ
เออวันที่สิบสาม
อาจารย์
มันสิตรงกันบ่สิได้หามันตรงกันสิได้ย้ำให้ เอฟ ซี นะ
ครับ
สำหรับสายบุญอยู่ไกลเนาะพระอาจารย์ให้เพิ่นเดินทางมาร่วมพิธีได้เนาะครับเนาะ
แม่นให้เพิ่น
ครับ
แต่งค่ายมาให้อยู่มื้อวันที่สิบสอง
ครับ
แต่ก่อนอาจารย์อยู่วัดนี้นี่ มาอยู่ตอนแรกเราก็เฮ็ดพิธีอยู่กูนั่นล่ะ
ครับ
ได้ในบาทบาทน้ำมนต์เนาะ
เจ็ดหนึ่ง
เข้า
เต็มเต็มเพิ่นเพิ่นได้เอา
เต็ม
ครับ
ดนตรีมาเปิดที่บอกบ่าวที่แก่นอยู่เด้อดนตรีมางั้นให้มันตัว
เอาอาจารย์หันมาทางนี้อีกจักหน่อยแหน่
โอ้บ่ทันคักติ
ครับเอาอีกจักหน่อยก่อน เอฟ ซี สิว่าให้เบิ่งหน่อยโพดไม่เห็นเลยแวบๆเพิ่นสิว่า
เออ
เอฟ ซี มันจะ
ครับ
มาฉากซึกไหม
เอาโลดเอาโลด
เอา
วิ่งศูนย์เด้อสายวิ่งเอ้ย
เอออ่ะ
จังไดก็ได้
กับวงกลมสีแดงๆให้นะครับสำหรับตัวเด่นของพระอาจารย์นะครับ เก้าห้าศูนย์ นะครับ หนึ่งสี่ นะครับ ห้ามลืมนะครับ แปดศูนย์ เป็นเลข
มงคล
มงคลนะครับ
เราถือจะแช่หัวกับซอยฟ้ากับผู้
นอนในโรง
<laughs> บ่ถึกจะผู้นอนในโรง
เอาที่แก่นเดี๋ยวพามา
ถ้าบ่เข้างวดนี้บ่ฉันเข้าแลง
แม่นสิบ่สานวดเข้าเลี้ยงนะ
สาธุ
อ้าวอาจารย์เราโอ้ตลกตลกเด้อพี่น้องครับอ่ะโอเคแล้วครับ
เขาคือเก่านั่นล่ะบ่คือหยังดอก เขาแท้ละสายวิ่งนี่
ยังไง
กล้ารับประกัน
อาจารย์เนาะ
เลี้ยวแล้วเนาะ
ครับ
สาธุนะครับ
เบิ่งโดนแล้ว
โอเคนะครับ
ได้คำนักสาธุ
ครับ
ครับเรื่องตัวเลข
ครับ
ของพระอาจารย์กว้าง
สาธุเจริญพรเจริญพร